ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณพูดแบบนี้ไม่ได้ยังไม่อาบแต่เปลี่ยนชุดนอนแล้วไม่ใช่แล้ว
ทำไม
<laughs> คุณต้องพูดว่ายังไม่อาบแต่ผมเปลี่ยนชุดนอนแล้วเออ
จริงเหรอ
คิดว่าสมมติพี่โหดอ่ะ
ฮะ
น้องดี
ไอ้มีปัญหา
คิดว่าแยกตำแหน่งพี่กัน
นอนแล้วใช่ไหม
อ่ะพรุ่งนี้
ไม่มีครับไม่มีครับพี่
ฮะ
เออเย่
แกได้ทำอะไรแกไปบ้าง
พรุ่งนี้ เออพรุ่งนี้
อ๋อ
พี่ให้ผมไปขึ้นกล้องเลยเนาะ
โอเคไหม
ขึ้นดี
โซ่คนเขารู้ว่าโซ่หน้าตาน่ารัก
นี่กล้องมันนะเนี่ย
ฮะ ทำนี้เหรอ
นะครับเอ้ยนะครับ
โอเค นี่ไม่ใช่รู้นะแต่มันล้ำเส้นพี่โอเค
ในกล้องผมไม่เหมือน
ดู
ป่ะ
โอเค
หน้า
อันดับหนึ่งมันของพี่โอเค
พี่ในกล้องพี่เหมือนตุ่มเลย
โอเคครับ
พี่สูงที่สุดด้วยซ้ำพี่กลายเป็นคนเตี้ยที่สุดได้ไงก็ไม่รู้
จำไว้ไหม เฮ้ยเฮ้ย
แขนก็ใหญ่หน้าก็ใหญ่
ทำไมพี่โหดจังอะ
พี่ยังไม่เครียดเลย
มันได้ทุกสาขาเว้ย ไม่มีใครเห็นแล้ว
อะไรนะ
มันถึงได้
ไบร์ทอย่านั่งให้สะโพกมันยื่นสิ
ชนะทุกสาขา มันล้ำเส้น
ฮะ
นั่งให้มันดีๆ
พวกเรา คือรางวัลที่
สบายบาย ไปอยู่ในกล้องนอก
ทุกครั้งเนี่ยรางวัลมันเป็นของพี่โอเคป่ะ คำนี้มันไม่ถูกป่ะ
โอเค
ไม่ไม่ปากปาก
ฮะ
พี่เล่าอ่ะ
พี่ก้อง
อืมอืม
พี่ก้อง
ฮะบาย
พี่ก้องทำท่าเอิร์ธดิทำท่าเอิร์ธดิ
บายทำอะไร ฮะบายทำอะไรบายฮะ
มาพี่ก้อง
ท่าพี่อะ
ไปทำอะไร ไป ไป
พี่นาลี่ตะวาว
ไม่เคยเห็นเสมอโหด
ทำไมผู้ชายถึงไม่อาบน้ำกันหรอ ไม่นอนกันหรอ
พี่ไม่อาบเพราะว่าที่เจ็บคอแล้ว
ทายาสิวอยู่
อืมอืม
หรอ ไม่เห็นเป็นเลย
ไอ้
ทา
นี่
ยักษ์ไม่มีทางด้วย
ทำไมอ่ะ
นี่มัน
ซ้ำ
สิวอุดตันเหรอ
ลดลงลดโคตรลดอ่ะ ตอนแรกเยอะมาก
พุ่ง
ซอกก็สิวไม่ขึ้นแล้วนี่
มันลดไง
จริง
มันลดลง
เปรี้ยงเลย
ทำไมยาอะไรวิเศษเหรอ
ยาเดียวกัน ยาเดียวกันยืมมา
ไม่แต่ปล่อยพลังของรถใส่เลย
อยากได้อ่ะ
แฟนคลับซื้อให้
เฮ้ยไม่ใช่
เอาล่ะ ใครอะ
ฮะ
ใครซื้อให้วะ
เจ็บคอว่ะอาบน้ำนอนละไป
แม่มั้ง
ไอ้ลองแรปมาให้พี่ฟังสิมันทำไมไม่ได้
ไม่ดี
มัน
อ่ะ
ห้ามพูด
ได้ บางทีอ่ะ
เหรอ
ไอ้ลองแรปฟัง
ขอบคุณเขาแล้ว
ไม่ได้เราใส่รีเทนเนอร์พูดไม่รู้เรื่อง
แล้วแบบแค่เอาน้ำหนักก็ต่อเงี้ย
ไม่ได้มันจะเป็นร่องช่องแบบนี้ มันพูดคำว่าลอดช่องไม่ได
ก็ไม่เป็นไรพี่จะดูแค่น้ำหนักไม่ต้องคำ
้ มันตลก
ไม่ตลก
พี่ซันนี่อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้แฟนคลับพี่ซันนี่มีเยอะแน่เลย
ลอดช่อง
ทำไมอ่ะ
ที่จะแสดงดีไง
เอาเข้าของเครื่องออกนอกห้องแต่ไม่กล้า
พี่แสดงไม่ดีเหรอ
ฮะ
พี่แสดงไม่ดีเหรอ
อะไร
ฮะโซ่พูดว่าพี่แสดงไม่ดีเหรอ
โซ่มันก็พูดชมทุกคนแหละ
ยกเว้นตัวมันอะ
เออ
ผมก็เก่ง
แล้วตัว ยกเว้นตัวโซ่เองอะแล้ว
เข้าของเครื่องออกนอกห้องแต่ไม่กล้าลบรูปเธอ
สุดท้ายมา แฟนคลับโซ่ก็เยอะสุดก็แบบให้ให้ให้กำลังใจโซ่ตลอด
ทำไมอ่ะ
ไอเรียนเนอร์
สาธุขอบคุณครับ
ให้เอากำลังใจเขามาให้กำลังใจเราบ้างโอ เคปะ
Concentrate, right?
เอาสิ่งที่เขาให้มาเป็นพลังให้กับเรา
นอกห้องแต่ไม่กล้าลบรูปเธอบริที่ไม่กล้าหัวใจความรู้สึกตรงนั้นก็ที่
แต่ไบร์ทเนี่ยพี่ไม่ชอบละ ฮะไบร์ท ไบร์ททำงี้เหรอ ทำงี้กับพี่เหรอ
อะไรพี่เฮ้ยแต่ใบฟันใหญ่นะฟันกระต่าย
อยากอยาก
ฮะ
อยากตอนแรกใช่
เฮ้ย
เขาจะเห็น
ไหม
มันนี่ฟันกระต่ายไหม
เอา ออกเพียงออกหน้าห้าง
เขาจะเห็นเขาจะเห็น
ฟันเล็ก
ไปทำหมีเหรอ ไปเลยคุยกับพี่ในห้อง
เขารู้
ตัวตัวในห้องน้ำเลย
พี่ก้อง
เลย
อาบน้ำดีกว่าไปโซ่พี่ก้องพาไปอาบน้ำ
เลย
เดี๋ยวไป
กล้องมันเยอะ
ไอ้เคยร้องเพลงแรปเพลงหนึ่งอะแล้วไอ้ก็โดนแบบเหมือนเป็นแบบโปรดิวเซอร์อะเขาว่าว่าแบบเหมือนแบบเหมือนท่องอาขยานอะ
เฮ้ย
อืม เพื่อทำอย่างนี้เหรอ อันดับหนึ่งพี่
อะไร
มันสู้เว้ยมันสู้ ติงตองอะไรอยู่กับพี่ติงตองไหม
ติงตอง ป่วยระยะสุดท้าย